สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมนครคำหล่อครับ มาจากจังหวัดระยองครับ อ่าพอดีเห็นทางเพจครับ แล้วก็ติดตามเพจมาพักหนึ่งครับ ประมาณหนึ่งอาทิตย์ครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ดูหลาย ๆ ที่ครับ แต่พอมาดูที่นี่รู้ว่าอ่าเรื่องคุณภาพเรื่องอาการ service ต่างๆ โอเคครับ ก็เลยตัดสินใจเข้ามาดูครับ อ่าอันดับแรกคือเราดูจากเพจก่อน เพราะว่าความมั่นใจของเพจลูกค้าเยอะ การบริการดีเราก็เลยตัดสินใจจองได้เลยครับ คุณภาพรถไม่แตกต่างอะไรจากมือหนึ่งครับ อันนี้ก็สวยครับ คุณภาพดีด้วยครับ อ่าก็นิดหน่อยครับ แล้วก็ที่เหลือก็เป็นอ่าการแนะนำของพี่ๆเซลล์ครับ พี่ๆเขามีความรู้อยู่แล้วครับ ก็ตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาก็รู้สึกอบอุ่นดีครับ พี่ๆแต่ละคนก็ให้ให้การต้อนรับดีครับ ฝากสำหรับคนที่กำลังมองหานะครับรถมือสองขอฝาก ที อาร์ คาร์ ไว้ด้วยครับ ขอบคุณครับ